คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้งานกงสุลนะคะ ทางสถานีวิทยุ Saranrom กระทรวงการต่างประเทศ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า ออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา สี่ทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดสดทันทีในวันนี้ทาง Facebook Live ของวิทยุ Saranrom Saranrom Radio ค่ะ สำหรับวันนี้พบกับพวกเราสองคนจากกรมการกงสุลอีกเช่นเคยนะคะ ดิฉันกันธกาบุรพธานินค่ะ
และดิฉันอลิสาชื่นคางค่ะ
ค่ะ ก็พร้อมกับลมเย็นๆนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ค่ะ
ใกล้จะหมดปีแล้ว
ใช่ค่ะพี่อุ้ย
หวังว่าในปีหน้าพวกเราทุกคนก็จะพบกับความสุขความสมหวังนะคะ แล้วก็ใครที่ยังมีแพลนหรือว่าเอ่อมีเป้าหมายที่จะทำอะไรต้องรีบแล้วนะคะ หรือไม่ก็ต้องตั้งเป้าหมาย อย่างเช่นว่าปีหน้าจะออกกำลังกายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเริ่มตั้งเป้าหมายใหม่ในปีหน้า <laughs> ค่ะ
ตั้งตั้งทุกปีเลยค่ะ ค่ะ
และสำหรับเช้าในวันนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนน่าจะสัมผัสได้ถึงลมหนาวค่ะ ที่ต้อนรับเราในเดือนสุดท้ายของพวกเราในปีนี้นะคะ และนอกจากลมหนาวที่มาเยือนแล้วค่ะ ยังมีไวรัสอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่พวกเราอย่าเพิ่งลืมกันไปค่ะ นั่นก็คือเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ที่กำลังจะกลับมาแพร่ระบาดอีกระลอกค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็ตอนนี้นะในบางประเทศโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ย เขาก็กลับมาล็อกดาวน์กันอีกครั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีอาจจะต้องล็อกดาวน์ไปจนถึงหลังปีใหม่เลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นมาตรการที่จะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอีกวิธีหนึ่งค่ะ
ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณเตือนพวกเรานะคะ ว่าอย่าเพิ่งวางใจค่ะ หรือละหลวมในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องรักษาระยะห่าง แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยนะคะ และพวกเราสองคนเชื่อว่าทุกท่านค่ะ จะฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปได้ด้วยกันค่ะ
ค่ะ เราสองคนก็มาเข้าสู่ช่วงแรกของช่วงรอบโลกงานกงสุลเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อ พิธีทำบุญและเจริญพระพุทธมนต์ สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็สถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลใหญ่ดูแลคนไทยทั่วโลก ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ
ค่ะ และสำหรับช่วงข่าวกรมการกงสุลเพื่อคนไทยในวันนี้นะคะ เรามีเรื่องการรับรองเอกสารเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศ และเรื่องข้อควรรู้ก่อนเดินทางไปต่างประเทศในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาแจ้งเตือนให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ
ค่ะ ก็มาเริ่มต้นในช่วงแรกนะคะ ช่วง รอบโลกงานกงสุล สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ เราสองคนก็จะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศ พิธีทำบุญและเจริญพระพุทธมนต์สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดภูเก็ตกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกท่านทราบกันไหมคะว่าในภาคใต้ของเรานั้น กรมการกงสุลมีสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว เปิดให้บริการที่จังหวัดใดบ้าง
ค่ะ โฟเชื่อว่าพี่น้องชาวใต้นะคะ จะต้องตอบได้แน่นอนค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ โฟขอตอบแทนให้นะคะ ในภาคใต้ค่ะ กรมการกงสุลนะคะ เปิดให้บริการทำหนังสือเดินทางที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวภูเก็ต สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวสงขลา สำนักงานหนังสือ สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวยะลานะคะ และสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวสุราษฎร์ธานีค่ะ และที่สุดท้ายนะคะ ที่เพิ่งเปิดทำการล่าสุดเลยในปีนี้ค่ะ คือที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวนครศรีธรรมราชค่ะ รวมทั้งหมดนะคะ ห้าแห่งด้วยกันค่ะ
ค่ะ ก็ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในปีนี้นะคะ กรมการกงสุลก็ได้ปรับปรุงพื้นที่ให้บริการสำนักงานหนังสือเดินทางทั่วประเทศ แล้วก็ยังปรับเวลาทำการเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อย่างเช่นในสำนักงานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ส่วนราชการ ก็จะเปิดให้บริการตามเวลาราชการนะคะ ก็คือ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ในบางสำนักงานที่เปิดให้บริการอยู่ในศูนย์การค้า เอ่อ ทางสำนักงานก็จะเปิดบริการในเวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น เพื่อที่ประชา ประชาชนจะได้มาใช้บริการได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกอย่างที่พี่อุ้ยบอกนะคะ สำหรับผู้มาใช้บริการบางท่านค่ะ ที่อาจจะต้องไม่ต้องลางานเต็มวันนะคะ ก็คือหลังจากเลิกงานเนี่ยก็สามารถเดินทางมามาใช้บริการได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำนักงานแห่งเดิมนะคะ
ค่ะ
ก็ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งเปิดให้บริการไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ห้าสิบสอง นะคะ แล้วก็ได้ย้ายมายังที่ทำการปัจจุบันนะคะ ภายใต้โครงการการจัดจ้างผลิต และให้บริการทำหนังสือเดินทางอิเล็กทรอนิกส์ระยะที่สาม เพื่อขยายพื้นที่ให้บริการค่ะ แล้วก็อำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่พี่อุ้ยได้กล่าวไปค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ
ค่ะ
สำนักงานนะคะ ก็ได้จัดพิธีทำบุญและเจริญพระพุทธมนต์นะคะ ที่สำนักงานหนังสือเดินทางภูเก็ตค่ะ
ค่ะ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมนะคะ นายณรงค์บุญเสถียรวงศ์ รองอธิบดีกรมการกงสุล เป็นประธานในพิธีทำบุญและเจริญพระพุทธมนต์สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดภูเก็ต ซึ่งตั้งอยู่ณศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตนะคะ เอ่อ อันนี้คือเขาเรียกว่า เซ็นทรัลภูเก็ตเฟสติวัลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะนายณรงค์วุ่นซิ่วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาเยี่ยมชมสำนักงานหนังสือเดินทางด้วยนะคะ ทั้งนี้ในระหว่างพิธีเจริญพระพุทธมนต์นายพิสิทธิ์ปานพงศ์และว่าที่ร้อยตรีวิกรมจากที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เข้าร่วมพิธีด้วยโดยมีนายโกศินทร์ผลมั่งหัวหน้าสำนักงานหนังสือเดินทางภูเก็ตให้การต้อนรับค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็มาต่อกันที่ข่าวที่สองนะคะ ในช่วงรอบโลกงานกงสุลค่ะ เราก็นำเรื่องราวดีๆนะคะ ในต่างประเทศมาเล่าให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องบอกว่าสถานเอกอัครราชทูตไทยและสถานกงสุลใหญ่ไทยในต่างประเทศนะคะ มีถึง เก้าสิบหก แห่งค่ะ และเวลาทุกท่านเดินทางไปต่างประเทศนะคะ แล้วเกิดประสบปัญหาต่างๆ แน่นอนว่าเราจะต้องเดินทางไปยังสถานทูต แต่หากว่าในช่วงนี้นะคะ อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันดี สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่หมดไปนะคะ และก็มีแนวโน้มที่จะระบาดไปจนถึงปีหน้า คนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนะคะ บางกลุ่มก็มีความประสงค์ที่จะเดินทางกลับประเทศไทยค่ะ และมีบางกลุ่มนะคะที่ก็ยังคงติดค้างอยู่ ดังนั้นค่ะ สถานทูตสถานสถานทูตทุกแห่งนะคะ เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็นำเรื่องราวภารกิจดีๆนะคะ ที่สถานเอกอัครราชทูต สถานกงสุลใหญ่ไทยนะคะ ดูแลคนไทยทั่วโลก ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า มาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ
ค่ะในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะพวกเราชาวกงสุลกระทรวงการต่างประเทศก็ได้เร่งรัดให้ความช่วยเหลือคนไทยได้เดินทางกลับบ้านอยู่ตลอดมานะคะ โดยจำนวนคนไทยที่พวกเราช่วยเหลือให้เดินทางกลับประเทศไทยมาแล้วเนี่ยทั้งทางอากาศทางบกแล้วก็ทางน้ำนะคะรวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนนะคะแล้วก็ยังเดินหน้าให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ มีจำนวนคนไทยไม่น้อยเลย ที่เดินทางกลับประเทศไทยไปแล้วนะคะ และในส่วนที่ยังตกค้างอยู่ค่ะ และก็รอรับความช่วยเหลือนะคะ พวกเราชาวกงสุลค่ะ ก็จะเร่งให้ความช่วยเหลือ และอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ
ค่ะงั้นเรามาเริ่มที่ฝั่งทางเอเชียในแถบบ้านเรากันก่อนนะคะสถานกงสุลใหญ่ณเมืองฮ่องกงอำนวยความสะดวกและจัดส่งคนไทยในฮ่องกงและมาเก๊ากลับประเทศไทยครั้งที่ สิบห้า โดยเที่ยวบินพิเศษของสายการบินไทยค่ะ
ค่ะ และเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ สถานกงสุลใหญ่ณเมืองฮ่องกง ร่วมกับทีมประเทศไทย และสายการบินไทยแอร์เวย์นะคะ ก็ได้จัดเที่ยวบินพิเศษ นำคนไทยในฮ่องกงจำนวน ห หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน เดินทางกลับประเทศไทย โดยสายการบินไทย เที่ยวบิน ที จี หกสามเก้า นะคะ เส้นทางฮ่องกงกรุงเทพค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบห้า แล้วนะคะ ที่สถานกงสุลใหญ่ได้อำนวยความสะดวกในการจัดส่งคนไทยในฮ่องกงและมาเก๊าเดินทางกลับประเทศไทย โดยเที่ยวบินดังกล่าวเป็นเที่ยวบินที่ได้รับอนุญาตให้ทำการบินรับส่งคนกลับประเทศไทยตามประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ซึ่งการจัดเที่ยวบินพิเศษนี้ก็เป็นไปตามแนวทางการจัดการเคลื่อนย้ายคนไทยในต่างประเทศกลับประเทศไทยของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงมาตรการด้านสาธารณสุขเพื่อป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคของไทยด้วยค่ะ
ค่ะ สถานกงสุลใหญ่นะคะ ก็ขอขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง และหน่วยงานไทยที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงาน ที่ให้การสนับสนุนสถานกงสุลใหญ่นะคะ ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ ทำให้สามารถส่งคนไทยกลับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ และก็ยังได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะ จากรัฐบาลฮ่องกงค่ะ
ค่ะ มาทางฝั่งยุโรปกันบ้างนะคะ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงมอสโกได้อำนวยความสะดวกจัดส่งคนไทยกลับบ้านเป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วค่ะ โดยเที่ยวบินพิเศษของสายการบิน Aeroflot เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ นางวรพรรณี ดำรงมณี อุปทูตและทีมประเทศไทยนะคะ ก็ได้ร่วมดูแลการจัดส่งคนไทยในครั้งนี้ค่ะ จำนวนทั้งหมด สี่สิบแปด คน เดินทางกลับด้วยเที่ยวบินพิเศษของสายการบิน Aeroflot นะคะ โดยทุกท่านค่ะ ก็ได้เดิน ได้เดินทางถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ทางสถานทูตก็ขอขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย แล้วก็สายการบิน Aeroflot อีกครั้งนะคะ ในความร่วมมือครั้งนี้ ทั้งนี้ผู้โดยสารคนไทยทั้งหมดผ่านการตรวจรับใบรับรองตามขั้นตอนของไทย แล้วก็ยินดีที่จะเข้าร่วมการกักตัว สิบสี่ วัน ตามที่รัฐบาลไทยกำหนดค่ะ
ค่ะ ส่วนทางด้านฝั่งตะวันออกกลางนะคะ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟค่ะ ได้อำนวยความสะดวกและจัดส่งคนไทยกลับประเทศไทยเป็นครั้งที่ห้าแล้วค่ะ โดย โดยเที่ยวบินเช่าเหมาลำพิเศษนะคะ และนำแรงงานไทยในภาคเกษตรไปทำงานในอิสราเอลเป็นครั้งที่สี่ค่ะ
ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟ ได้จัดเที่ยวบินเช่าเหมาลำพิเศษ เพื่อนำคนไทยกลับบ้าน โดยมีผู้โดยสารทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติรวม สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยสายการบิน เอล แอล นะคะ โดยทุกท่านก็ได้ถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ คนไทยที่เดินทางกลับ กลับประเทศไทยนะคะ ก็ประกอบด้วยแรงงานภาคเกษตรนะคะ ที่มีปัญหาสุขภาพ แปด คน แรงงานภาคเกษตรที่มีที่หมดสัญญาจ้างนะคะ แล้วก็ตกงาน หรืออยู่ในอิสราเอลโดยผิดกฎหมายค่ะ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนค่ะ แล้วก็เป็นนักโทษที่ทางการอิสราเอลในประเทศนะคะ สอง คนค่ะ และชาวไทยที่พำนักในอิสราเอล จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อย คนค่ะ รวมทั้งสิ้นแล้วจำนวนทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก คนค่ะ ในเที่ยวบินดังกล่าวนะคะ มีผู้โดยสารชาวต่างชาติที่ได้รับหนังสือรับรองการเดินทางเข้าประเทศไทย หรือที่เรียกว่า ซี โอ อี นะคะ จำนวน ห้า คนค่ะ ประกอบด้วยนักธุรกิจที่ประสงค์เดินทางไปประเทศไทย เพื่อติดต่อธุรกิจระยะสั้น หนึ่ง คน และผู้มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทยทั้งหมด สี่ คนค่ะ
ค่ะ ก็ขอเพิ่มเติมนะคะ บางท่านอาจจะยังสงสัยนะคะว่า ซี โอ อี หรือว่า Certificate of Entry เนี่ยคืออะไร ซี โอ อี เนี่ยเป็นหนังสือที่ใช้เป็นหลักฐานเดินทางเข้าประเทศไทยตามพรกฉุกเฉินในช่วงโควิดนะคะ เพื่อเป็นการคัดกรองคนเดินทางเข้าประเทศ ป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยจะมีการควบคุมให้จำนวนคนที่เดินทางเข้าประเทศเนี่ยสอดคล้องกับความสามารถในการรองรับการดูแลจากสาธารณสุขนะคะ ให้มันสอดคล้องกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ และทางสถานเอกอัครราชทูตนะคะ ก็ได้ช่วยอำนวยความสะดวกผู้โดยสารชาวไทยในเที่ยวบินนี้นะคะ โดยนำแพทย์ทั้งสองคนค่ะ มาตรวจสุขภาพและออกใบรับรอง Fit to Fly นะคะ ให้แก่แรงงานไทยที่ท่าอากาศยานเบนกูเรียนนะคะ และได้กรอกเอกสารการเดินทางออกจากอิสราเอลผ่านช่องทางออนไลน์ ให้กับแรงงานไทยทุกท่านค่ะ รวมทั้งประสานงานการเช็คอิน ตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้อง มอบหนังสือรับรองการเดินทาง อำนวยความสะดวกการตรวจสัมภาระ และการผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ โดยทางการอิสราเอลค่ะ ตลอดจนนะคะ การจัดเตรียมอาหาร น้ำดื่ม น้ำผลไม้ ของขบเคี้ยว หน้ากากอนามัย และเจลแอลกอฮอล์ให้แก่ผู้โดยสารทุกคนค่ะ
ค่ะ โดยในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะคะ สถานเอกอัครราชทูตได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานต่างๆของทางการอิสราเอล และทีมประเทศไทยของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟ และในเที่ยวบินขากลับอิสราเอลนะคะ ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน กระทรวงแรงงานจะจัดส่งแรงงานไทยในภาคเกษตรกรรมของอิสราเอลจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า คนเดินทางมาทำงานที่อิสราเอลซึ่งเป็นเที่ยวบินที่ สี่ นะคะ ที่มีการนำแรงงานไทยมายังอิสราเอล นับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนการดำเนินยุทธศาสตร์ของรัฐบาลไทยในการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศค่ะ
ค่ะ สถานเอกอัครราชทูตนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศทุกท่าน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทย รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ที่ได้ช่วยให้การจัดเที่ยวบินครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีค่ะ โดยในการจัดเที่ยวบินเหมาลำพิเศษนะคะ รวม ห้า ครั้งแล้ว สถานเอกอัครราชทูตก็ได้ส่งคนไทยจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด คนกลับประเทศไทยแล้วโดยสวัสดิภาพค่ะ
ค่ะ ก็มาต่อกันที่ช่วงข่าวกรมการกงสุลเพื่อคนไทยนะคะ ข่าวแรกนะคะ คิดว่าน่าจะถูกใจน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่กำลังวางแผนที่อยากจะไปศึกษาต่อในต่างประเทศนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิด สิบเก้า แต่ว่าบางคนก็อาจจะต้องเริ่มเตรียมตัวกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็พวกเราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการรับรองเอกสารเพื่อไปเรียนต่อต่างประเทศให้แก่น้องๆกันค่ะ
ค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะ นักเรียนไทยหลายคนค่ะ ก็ต้องการเดินทางไปศึกษาต่อในต่างประเทศนะคะ แต่น้องๆบางคนค่ะ ก็ยังมีความกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับขั้นตอนการดำเนินการ หรือบางคนนะคะ อาจจะยังไม่ทราบว่าจะไปศึกษาต่อต่างประเทศนั้นต้องทำอย่างไร หรือเตรียมเอกสารนั้นยากไหม เตรียมเอกสารอย่างไรบ้าง ดังนั้นนะคะ วันนี้ค่ะ พี่ๆก็นำคลิปดีๆนะคะ สี่ นาทีค่ะ ที่ช่วยแนะนำการเตรียมเอกสารไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วก็รับรองค่ะว่าไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แล้วก็เชิญ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
หิวข้าวอะแกแม่ง เลิกเรียนแล้วยังไม่กิน
เฮ้ยเจน
หึ
เคยไปเรียนที่อังกฤษใช่ปะ
ใช่แกถามทำไมอะ อย่าบอกนะว่า เฮ้ยแก
เราสอบชิงทุนได้ เราต้องไปเรียนต่อที่อังกฤษ แต่ว่า ต้องเตรียมเอกสารยังไงบ้างอะ
รับรองไม่ใช่เรื่องยาก
ก่อนไปเรียนต่อต่างประเทศ ควรหาข้อมูลว่าสถาบันการศึกษาในประเทศปลายทางต้องการเอกสารอะไร เพื่อเตรียมให้ครบถ้วนก่อนออกเดินทาง ยกตัวอย่าง เอกสารขั้นพื้นฐานที่ต้องใช้ ได้แก่ Transcript หนังสือรับรองจบการศึกษา สามารถขอเอกสารจากทางโรงเรียน หรือมหาวิทยาลัยเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้ กรณีจะต้องใช้เอกสารทะเบียนราษฎร สามารถขอฉบับภาษาอังกฤษได้จากทุกเขตทุกอำเภอทั่วประเทศ โดยสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โดปา ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือฮอตไลน์กรมการปกครอง หนึ่งห้าสี่แปด เอกสารสำคัญเหล่านี้เมื่อต้องการนำไปใช้ในต่างประเทศ จะต้องผ่านการรับรองจาก หนึ่ง กรมการกงสุล กระทรวงการต่างประเทศ สอง สถานทูตไทยในประเทศปลายทาง หรือสถานทูตของประเทศปลายทางในไทย สาม หน่วยงานรับรองเอกสารของประเทศปลายทางเสมอ ซึ่งจะทำให้เอกสารนั้นได้รับการยอมรับ สามารถนำไปใช้ในประเทศปลายทางได้ เรียกว่าการรับรองนิติกรเอกสาร ทั้งนี้ การยื่นเอกสารปลอมมีความผิด และจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งการรับรองนิติกรเอกสาร สามารถทำได้ที่กองสัญชาติและนิติกร กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศถนนแจ้งวัฒนะ หรือถ้าใครต้องการความสะดวกสบาย เขาเปิดบริการที่สำนักงานสัญชาติและนิติกร สถานี เอ็ม อาร์ ที คลองเตย โดยมีขั้นตอนง่ายๆดังนี้ เริ่มจากยื่นคำร้องและยื่นเอกสารต่อเจ้าหน้าที่ หากต้องการบริการปกติ ยื่นได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที บริการด่วน ยื่นได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ชำระค่าธรรมเนียม กรณีเป็นการรับรองลายมือชื่อ การรับรองสำเนาเอกสารราชการ การรับรองคำแปล บริการปกติ ค่าธรรมเนียม สองร้อย บาทต่อตราประทับ บริการด่วน ค่าธรรมเนียม สี่ร้อย บาทต่อตราประทับ หรือเป็นการรับรองคำแปลสัญญา หรือเอกสารทางศาล คำแปลศาลไม่เกิน หนึ่งร้อย คำแรก ค่าธรรมเนียม สองร้อย บาท ทุกๆ หนึ่งร้อย คำ หรือเศษของ หนึ่งร้อย คำถัดไป ค่าธรรมเนียม สองร้อย บาท เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร หากพบข้อผิดพลาด จะต้องนำเอกสารกลับไปแก้ไขหรือส่งเอกสารเพิ่มเติม เมื่อเอกสารผ่านการตรวจสอบ และผู้มีอำนาจลงนามในเอกสารแล้ว เจ้าหน้าที่จะประทับตรารับรองนิติกร และบันทึกข้อมูลลงในระบบ สุดท้าย รับเอกสารคืน บริการด่วน รับเอกสารคืนภายในวันที่ยื่น ตั้งแต่เวลา
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
บริการปกติ รับเอกสารคืนภายใน สอง วันทำการ หลังจากวันที่ยื่นเอกสาร
เป็นไง รับรองเอกสารไม่ใช่เรื่องยาก นอกจากในกรุงเทพมหานคร เขายังมีเปิดให้บริการในต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวจังหวัดเชียงใหม่ อุบลราชธานี สงขลา อยู่ที่ไหนก็รับรองได้
พร้อมบิน
กลับบ้านไปเก็บกระเป๋าก่อนไหม
ใช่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 
หากมีข้อสงสัย สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรสายด่วนกรมการกงสุล ศูนย์สอง ห้าเจ็ดสอง แปดสี่สี่สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากดูวิดีโอคลิปสั้นๆของเราแล้วเนี่ย ตอนนี้น่าจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการรับรองเอกสารว่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ
ค่ะ
ทั้งตัวน้องๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เองก็น่าจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้นว่าขั้นตอนกระบวนการไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ
ค่ะงั้นก็ขอเพิ่มเติมนะคะไหนๆเมื่อเราพูดถึงการรับรองเอกสารแล้วนะคะเราสองคนก็ขอมาย้ำอีกเรื่องค่ะอีกเรื่องนึงค่ะในเรื่องเอกสารนะคะให้แก่ทุกท่านค่ะทางกองสัญชาติและนิติกรนะคะกรมการกงสุลของเราก็ขอทำการเตือนนะคะขอร้องอย่าทำปลอมแปลงเอกสารผิดกฎหมายค่ะหรือยื่นเอกสารปลอมนะคะก็ถือว่าผิดกฎหมายเช่นกันค่ะแล้วก็อาจจะต้องถูกถูกต้องโทษนะคะทั้งจำและก็ปรับได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประทับตราปลอมนะคะ ทำเอกสารปลอมทั้งฉบับ หรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตาม ปลอมลายมือชื่อในเอกสาร หรือว่ามีการเติมหรือว่าตัดทอนข้อความ แก้ไขข้อความ กรอกข้อความในเอกสารซึ่งมีลายมือชื่อของผู้อื่น โดยไม่ได้รับความยินยอม หรือโดยฝ่าฝืนคำสั่งของผู้อื่น การกระทำดังกล่าวที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ถือว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารแล้วก็มีความผิดด้วยค่ะ
ค่ะ และตามหลักกฎหมายนะคะ ผู้ใดกระทำการเกี่ยวกับเอกสารดังที่พี่อุ้ยได้กล่าวไปนะคะ เพื่อให้ผู้อื่นหลงเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริง หรือเพื่อนำเอกสารไปใช้นะคะ ที่อาจเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น ถือว่าผู้นั้นค่ะ กระทำความผิดนะคะ ฐานปลอมเอกสารตามประมวลกฎหมายอาญา มาตราสอง สองหกสี่นะคะ และก็ทางนี้ค่ะ หากเป็นการปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการนะคะ จะต้องได้รับโทษเพิ่มขึ้นค่ะ ตามมาตรา สองหกห้า ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับบทลงโทษนะคะ ก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ค่ะ เราทั้งสองคนนะคะ ก็ขอมาเตือนทุกท่านด้วยความหวังดีและก็ความห่วงใยค่ะ หากท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาทั้งทางหมายเลข call center กรมการกงสุล กระทรวงการต่างประเทศได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดสอง แปดสี่สี่สอง ค่ะ หรือทางเพจ Facebook กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ข่าวกรมการกงสุลเพื่อคนไทยนะคะ ข่าวสุดท้ายในวันนี้ค่ะ ในท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาดของโรค เอ่อ โควิด สิบเก้า นะคะ เราได้กล่าวไปช่วงต้นรายการค่ะ เราก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ ก็อยากจะรู้ว่าเราสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้หรือยัง แล้วก็วันนี้ค่ะ เราก็จะมาให้คำตอบนะคะ แล้วก็บอกเล่าเรื่องนะคะ ข้อควรรู้ก่อนเดินทางไปต่างประเทศ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันค่ะ
ค่ะ กรมการกงสุลของเราได้จัดทำประกาศประชาสัมพันธ์ผ่านทางเพจ Facebook ของกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ และตามช่องทางอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของกรม รวมทั้งแอปพลิเคชันไทยคอนซูล่า ซึ่งก็มีหลากหลายช่องทางด้วยกันนะคะ ก็เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารดีๆจากกรมการกงสุลได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาดูมาฟังนะคะ ข้อควรรู้ประการแรกกันเลยค่ะ ก่อนเดินทางนะคะ ก็ขอให้ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ รวมถึงศึกษาข้อมูลการเดินทาง และประกาศแจ้งเตือนของประเทศที่จะเดินทางไปนะคะ ซึ่งก็คือทางสถานเอกอัครราชทูตของประเทศปลายทางนั้นๆค่ะ แล้วก็สถานเอกอัครราชทูต แล้วก็ทางสถานเอกอัครราชทูตของประเทศไทยนะคะ
ค่ะ ถัดมานะคะ ก็ให้ตรวจสอบมาตรการการเดินทางเข้าประเทศปลายทาง เช่น ประเภทการตรวจลงตรา หรือว่าการทำวีซ่าที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศนั้นๆนะคะ โดยตรวจสอบข้อมูลกับสถานเอกอัครราชทูตของประเทศปลายทางที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันการถูกปฏิเสธการเข้าเมืองจากประเทศปลายทางค่ะ
ค่ะ แล้วก็ประการที่สามนะคะ การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็ทำให้หลายประเทศนะคะ มีการกำหนดมาตรการใหม่ เพื่อคัดกรองผู้เดินทางอย่างเข้มข้นค่ะ และอาจจะต้องเตรียมเอกสารอื่นๆนะคะ ที่จำเป็นเพิ่มเติม อาทิเช่น เอกสารการตรวจสุขภาพ ใบตรวจโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ใบรับรองแพทย์ค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนะคะ หากท่านถูกปฏิเสธการเข้าเมือง ท่านก็จะต้องถูกส่งกลับประเทศ และเมื่อเดินทางถึงประเทศไทยแล้วก็จะต้องถูกกักตัวในสถาน เอ่อ State Quarantine นะคะ เป็นเวลาไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันค่ะ
ค่ะ และซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นข้อควรรู้ที่มีความสำคัญนะคะ แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับใครที่มีความประสงค์จะเดินทางไปต่างประเทศในช่วงนี้นะคะ ซึ่งถือได้ว่าก็จนถึงตอนนี้แล้ว แม้ว่าประเทศเราเอง ซึ่งเป็นประเทศต้นทางนะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวนะคะ ก็จะเป็นไปในทางทิศทางที่อาจจะเริ่มดียิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าประเทศปลายทางของเรานั้นค่ะ ในหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะ ก็ยังคงเผชิญกับวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวอยู่ เพราะฉะนั้นค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่มีความประสงค์จะเดินทางไปในต่างประเทศในช่วงนี้ ก็ขอให้พิจารณาถึงการเดินทางอย่างรอบคอบที่สุดนะคะ เพื่อสิทธิและก็สวัสดิภาพของตัวท่านเองค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ของรายการสาระน่ารู้งานกงสุลค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ เพิ่งเปิดมาฟังตอนนี้แล้วก็ เอ๊ะ ตกใจว่ารายการเราจบแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ท่านผู้ฟังนะคะ สามารถฟังรายการย้อนหลังได้ที่ สลานลม ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
สำหรับท่านใดที่ประสบปัญหาทุกข์ร้อนในต่างประเทศ แล้วก็ต้องการขอความช่วยเหลือ หรือว่าสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับงานกงสุลนะคะ ทั้งในเรื่องของหนังสือเดินทาง การรับรองเอกสาร การทำวีซ่าของคนต่างด้าวในไทย ก็สามารถที่จะติดต่อกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศได้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ ชื่อ เอ่อ เพจกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ หรือว่าเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยคอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็แอปพลิเคชัน Thai Consular Call Center ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สอง แปด สี่ สี่ สอง ไลน์ ไอ ดี หรือว่า WeChat ไอ ดี Thai Consular นะคะ
ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีคำถามต้องการให้พวกเราสองคนนะคะ มาเล่าเรื่องอธิบายให้ฟังผ่านทางรายการค่ะ ก็สามารถส่งเข้ามากันได้นะคะ ทั้งทางกล่องข้อความของเพจ Facebook Saranrom Radio และเพจกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
ค่ะ ในวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราทั้งสองคนแล้วนะคะ พบกันใหม่ได้ทาง Facebook Live ของเพจ Saranrom Radio และคลื่น เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กับรายการสาระน่ารู้งานกงสุล สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ